สวัสดีเพื่อนๆชาว G Member พวกเรา The Star7 ค่ะ อ๋ออันนี้ต้องถามพี่ตุมตามค่ะ
ก็ ประมาณหนึ่งครับ <laughs> ก็ขอบ
ได้ข่าวว่าเยอะสุด
<laughs> ครับผมก็คือได้มาแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ เราก็เลี้ยงๆกันครับ <laughs> ก็ มากกว่าพันครับ
อือหือ
ก็เป็นถือว่าเป็นขวัญกำลังใจมากกว่าครับ เพราะว่า สิ่งที่พวกเราทำในทุกๆวีก็มีกำลังใจจาก แรงเชียร์คำขอบคุณ แล้วก็เสียงกรี๊ดของทุกๆคนครับที่มาเชียร์พวกเราอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ก็ได้เป็น <laughs> เยอะเนอะ ก็ขอบคุณมากๆครับก็ทำให้มีกำลังใจครับผม
ครับ Pop Dance นะครับ ก็ได้เพลง ในเรื่องเพลงน่ารักน่า love ครับ ก็เพลงนี้ชอบมากมีจังหวะ dance โจโจเอ้ยไม่ใช่โจโจสิ dance ดีครับ เต้นมันแล้วก็
ก็โจนะพี่
ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงของพี่บี้ The Star นะครับ
ครับ
I Need Somebody ครับ ใช่ครับเพลงนี้ ชอบมาตั้งแต่ พี่บี้เขา เปิดซิงเกิลแรกครับ ชอบมากๆครับ
ครับ ถ้าของผมก็เป็นเพลง Pop Dance นะครับ ก็ได้เป็นเพลง Too Much So Much Very Much ครับ เป็นเพลงของพี่เบิร์ดนะครับ ก็คือเพลงนี้เหตุผลก็คือ เป็นเพลงซิงเกิลที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ด้วยครับ แล้วก็ พูดถึง Pop Dance ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ก็อยากลองดูครับ ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ลองเป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่สนุกครับ ผมก็ชอบอยู่มากๆเหมือนกันครับ เพลงนี้แล้วก็สำหรับเพลง ของรุ่นพี่ The Star นะครับ ผมได้เพลงรักนะคะ ของพี่บี้ครับผมก็เพลงนี้ โอเคครับคือว่า ชอบมากเหมือนกันเพลงหนึ่งครับ เพราะว่ารู้สึกเป็นเพลงที่อบอุ่นครับ น่าจะ เข้ากับผมได้มั้งครับ <laughs> หรือเปล่า โอเคครับ
ค่ะส่วนของกวางนะคะ เพลงแดนก็จะเป็นเพลงรักยังไม่ต้องการค่ะ ของพี่มาชาก็ ออกแนวสาวเปรี้ยวหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนเพลงช้าก็จะเป็นเพลงอย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ชอบความหมายมาก
สาวเปรี้ยวนี่คือโอ้
ไม่จะกี่ตัว ตูมตามอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
ใช่ไหมครับ
ก็แบบว่า เพลงเร็วก็เป็นสาวมั่นใจเพลงช้าก็อารมณ์นิดนึงค่ะ เหมือนแบบ ความหมายดีแล้วเพลงนี้คือชอบอยู่แล้วด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะของนนท์นะคะ ก็เพลง Pop Dance ได้เพลงอู้ของพี่ปามี่ค่ะ ก็จะเป็นแทนที่จะเป็นอู้แบบกันโรหน่อยก็จะแบบให้มีความ dance ความโจ๊ะมากขึ้นค่ะ ก็ความเรื่องเต้นนั้นก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อยู่แล้ว
อู้ที่แปลว่าขี้เกียจป่ะครับ
อ๋อเฮ้ย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ทุกคนช่วยไว้อะไรกับพี่มุกของพี่ตุ้มตาม1 นาทีนะคะ <laughs> ค่ะก็เรื่องเต้นมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ก็จะพยายามค่ะเพราะว่าโนเต้นสวยๆไม่ค่อยเต้นเป็นค่ะเต้นแต่แบบอะไรบ้าๆบอๆวีคที่แล้วค่ะที่เห็นนะคะส่วนวีเอ้ยส่วนของ The Star นะคะนได้เพลงชอบก็จีบเลยของพี่ฤทธิ์ค่ะก็คิดว่านจะทำออกมาได้เป็นสไตล์โนตค่ะก็คือจะใช้ดนตรีเป็นแนวสบายๆแทนที่จะเป็น rock and roll แทนค่ะ
ของแอมนะครับเพลง Pop Dance นะครับเป็นเพลงบอกว่าอย่าน่ารักของพี่เบิร์ดครับผมก็เป็นเนื้อหาที่น่ารักดีก็จังหวะก็โอเค ไม่เร็วเกินไป <laughs> เพราะว่าแอมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องการเต้น ก็ รู้สึกว่ายังไม่เคยเห็นในเวที The Star นอกจากเพลงเพื่อดาวดวงนั้น
ก็มีแล้วนี่ครับก็เห็นโยกโยกอยู่ครับ
อยู่คนเดียวจ้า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 
อันนั้นมันปล่อยให้มันผ่านไป <laughs> มันก็ไม่ได้เต้นมากมายไง
อันนั้นไม่เรียกว่า dance ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ dance ยังไม่ dance
โอเคโอเค
week เนี้ยเรียกว่า dance แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ dance ยังไงไงก็เดี๋ยวก็ดูกันนะ สำหรับอีกเพลงหนึ่งเพลงจากรุ่นพี่ The Star นะครับก็เป็นเพลง
เพลงของพี่
อ๋อเพลงกลัวความมืดของพี่ดิวครับ
มืด
กลัวความมืดครั้งไม่กล้าหลับตา
ครั้งไม่การหลับตา อยากเจอค่ะ
ครับขอโทษนะฮะ
แล้วก็อย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตพวกเรานะคะอยากเจอมาก
เดี๋ยวเขาก็
เขาดังแล้วเขาดังแล้วเรายังไม่ดัง
FC พี่เลเต้ค่ะ
เรายังสู้เขาไม่ได้เดี๋ยวเราจะสู้เขาได้ในเดี๋ยวเราจะไปสู้กับเขาในเวทีวันเสาร์นี้แล้วกันนะครับก็กลัวว่ารุ่นพี่ The Star จะ รับพวกเราไม่ได้
ก็คือที่กลัวก็คือกลัวพี่เขาจะ ไม่อยากมาดูหรือเปล่ามากกว่าครับแต่ว่าถ้าพี่เขามาดูจริงๆพวกเขาขอบคุณมาก
ไม่ จริงๆแล้วกลัวอายตัวเอง <laughs> อายตัวเองมากกว่าเนาะกลัวแบบว่าเพลงพี่เขาดีๆอย่ามาทำให้เสียนะอะไรอย่างงี้
เอออยู่ดีเอามาทำเป็นอย่างนี้แต่ไงนี่
ใช
ๆครับผม่ ก็สัญญาครับว่าจะ
พี่เนทพี่เนท มีอะไรจะบอกรุ่นพี่ไหม
ทำให้ดีใช่ไหม <laughs>
ก็ดีครับ
อะไรดีอะ
<laughs> ก็เพื่อนๆพูดไปหมดแล้วครับก็อย่างที่เพื่อนๆเขาพูดกัน
ยังนะเหลือเยอะเลยพูดได้พูดได้
เรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
ก็กลัวจะเอาเพลงพี่เขาไปเสียเหมือนกันแต่ก็จะทำให้สุดความสามารถครับจะเอาเต็มที่ครับ
<laughs> กลัวที่ไหนพี่เนทพี่เนทอะกลัวที่ไหน
กลัวที่ไหนครับ
ใช่ไหม
โอ้ยน้ำตาแตกเลยค่ะ
ก็คือไม่พวกเราไม่คิดว่าจะเป็นน้องซีวีนะครับที่เพราะว่า คือน้องน้องเก่งมากแล้วก็น้องมีความสามารถที่ชัดเจนมากในเรื่องของการร้องเพลงครับแต่ว่า คือสุดท้ายพวกเราก็จะคุยกันเสมอว่าเรื่องของทุกทุกวีก็ต้องมีคนหนึ่งต้องออกจากบ้านไปเพราะว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะทำคะแนนมาได้เท่ากันทุกคนนะครับอันนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้าเกิดได้เท่ากันทุกคนอยู่แล้วยังไงก็ต้องมีคนหนึ่งออกพวกเราก็เลยแบบว่า โอเค เราก็พบเพื่อลาจากอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับก็คือขอให้น้องสู้ๆน้องอยู่ตรงไหนน้องก็ต้องมีคนรักมากๆอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วครับฝากความคิดถึงถึงซีวีด้วยนะคะ
ใช่อ๋อไม่ได้ให้ค่ะให้ยืมค่ะ <laughs> ให้ยืมค่ะเพราะว่า
ให้วงเล็บลืม เฮ้ยไม่ใจอ่ะ
ไม่เพราะว่าตัวนี้ลูกสาวเลยค่ะตัวนี้รักมากที่สุดในทั้งหมดที่นนท์เคยมีนะคะแต่ว่า
ไม่ใจอ่ะ
รู้สึกว่าน้องเขาแบบจับตัวนี้ได้แบบเล่นได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยเออเต้น
เต็มไม้เต็มมือใช่ไหม
เต็มไม้เต็มมือ
ถ้าเห็นน้องเขาถนัดกับตัวนี้มากสุดก็เลยให้ยืมไปก่อนเป็นของต่างหน้าค่ะคิดถึงนนท์ก็ให้เล่นค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาคืน
เดี๋ยวจะไปเอาคืนค่ะ
ก็ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับ มันสำหรับพวกเราแล้วมันก็จะยากขึ้นอีก step หนึ่งเพราะว่ามันต้องร้องถึง2เพลง
ใช่ครับ
แล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ต้องเต้นด้วย
ถูกครับ
ซึ่งหลายคนก็ยังไม่เคยเต้น
ใช่อย่างเช่น
ครับ
ผมก็ยัง เต้นได้
เขาด้วยเขาด้วย
อ่ะฮะ
ไม่ดี
เขาด้วย
ไม่ถนัดเรื่องการเต้นด้วยครับ
แล้วก็แต่ว่า
ก็เต้นตาม
เราก็จะเอาให้มันรอดนะ <laughs> ครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราทั้ง5คนด้วยนะครับ
ครับคือว่า week นี้พวกเรา มาเพื่อที่จะสนุกร่วมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ week นี้อยากเชิญชวนเพื่อนๆชาว G Member แล้วก็ ทุกๆคนที่ติดตามชมนะครับของ The Star เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับมาสนุกร่วมกันรับรองว่า week นี้มันอีกแน่นอนนะครับ ในแบบฉบับของพวกเราเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเพลง Pop Dance หรือว่าเป็นเพลงของรุ่นพี่ The Star นะครับรับรองว่าสนุกครับแล้วก็ซึ้งๆกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ Moon Star นะครับ
แล้วก็กวางก็ฝากโหวตพวกเราทั้ง 5 คนด้วยนะคะ ก็ กดดอกจันตามด้วยหมายเลข 5 คนเลยแล้วกันค่ะ แล้วก็ <laughs> ส่งมาที่ 4242899ค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ก็คือกดดอกจัน 4930 แล้วก็ตามด้วยหมายเลขทั้ง 5 คนเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็โทรออกค่ะ
อย่าลืมนะครับ 5คนนะครับ
ใช่ <laughs> 5 คนค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งแรงใจมาเยอะๆนะคะ เพราะว่า
ครับ
รู้สึกว่าเวลาแบบ พวกเราออกไปร้องเพลงแล้วมันหัวใจมันพองโตเนาะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกอิ่มเอิบใช่ไหมเพราะว่าเห็นทุกคนมาแล้วมีความสุขกับพวกเราพวกเราดีใจมากครับพวกเราไม่ต้องการอะไรมากมายไปกว่าความสุขที่พวกคุณมีทุกครั้งที่มองพวกเราร้องเพลงอยู่บนเวทีครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้